โอ้ มานอนซากันคักแท้บัดนี้ คนกับควายอะ เอาลงไป
ได้ยินบ่พ่อว่า
เอาลงไป เอาลงไป
ได้ยินบ่ อีหล่า น้ำว่า ได้ยินบ่ สิแหล้วเนาะ คนเลี้ยงหยังก็ฮักนั่นล่ะจ้า เลี้ยงควายก็ฮักควายล่ะ ควายตัวนี้เกิดมาอั่น ตัวน้อยตัวติด แต่ว่าอั่น ฮู้จักความหลาย มาเฟียตะคน มาอยู่ตะนำคนนี่ บ่อยู่นำแม่เจ้าของดอก หือ ว่า ว่าเอ้ย คันหยังบุเกางอกๆ อยู่ เนี่ย พาออกกล้องเนี่ย หันมาดู ความสุขในครอบครัว ความสุขของคนเลี้ยงควาย